อ่ามาครับผมในการถอยเข้าซองนะครับรถกระบะนะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาแบบอยากให้ทำคลิปถอยเข้าซองบ้างของรถกระบะนะครับอ่ะมาดูกันครับถอยเข้าซองวิ่งตรงมาครับทำเหมือนรถเก๋งเลยนะครับตัวเราตรงกับโลโก้ปุ๊บอ่ะดึงออกซ้ายไปนะครับคันนี้ตอนนี้นะครับกระบะคันนี้นะครับนักเรียนออกห่างไปนิดนะครับเพราะความด้วยความกลัวนะครับอ่ะดึงออกไปครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเห็นป้ายทะเบียนหรือยังนะครับแล้วพิจารณาว่าช่องว่างท้ายรถเรากับหน้ารถเขากว้างไหมถ้ากว้างถอยมาแล้วหมุนได้เลยครับอ่าถ้ากว้างนะถ้ากว้างปานกลางประมาณหนึ่งก็ถอยตรงๆพอใกล้ใกล้ถึงซองแล้วหมุนขวานะครับแต่ถ้า แคบก็ถอยมาตรงๆให้ท้ายเข้ามาในซองแล้วหมุนขวาจังหวะนี้ครับมันกว้างมากครับถอยมาหมุนได้เลยโค้งเข้ามาครับไหลมาเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบนะดูฝั่งขวาครับว่าด้านข้างเบียดไหมนะครับถ้าด้านข้างฝั่งขวาไม่เบียดมาดูฝั่งซ้ายครับเห็นล้อแม็กหรือยังเห็นประตูคันข้างๆหรือยังถ้าเห็นแล้วโค้งมาเลยครับโค้งมาจนกว่ารถจะตั้งตรงครับพอรถตั้งตรงครับเราก็คือรถตรงถอยมาตรงๆนะครับพี่ตั้มครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถตั้งตรงครับเราก็ดูสิเราอยู่ในแนวเดียวกับรถจอดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับดูกระจกมองข้างว่าเราขนานกับเส้นแบ่งช่องหรือเปล่าอ่าเราขนานไหมนะครับอ่ะทีนี้มามาดูอีกมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่ะวิ่งตรงมาครับผมให้เราเลยซองนะจำไว้เลยนะให้เราเลยซองนะครับพอเลยซองปุ๊บนะครับให้ตัวเราตรงกับโลโก้นะครับผมอ่ะเอาซองนี้นะนะครับ ปุ๊บตรงกับโลโก้แล้วดึงออกซ้ายไปครับอืมดึงออกซ้ายมาปุ๊บซองอยู่ฝั่งขวาตอนอื่นก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะว่าซองอยู่ฝั่งไหนนะครับอ่ะจำไว้นะซองอยู่ฝั่งขวาครับเดินหน้าตรงมาครับฉีกออกซ้ายครับใส่เกียร์ถอยหลังครับแล้วดูกระจกมองข้างนะครับว่าท้ายรถเรามีช่องว่างเยอะไหม นะครับท้ายรถเรากับหน้ารถที่เราหัวไหล่ตรงเมื่อกี้ถ้าเยอะก็ถอยมาแล้วหมุนได้เลยนะครับอ่ะโค้งมาแต่ตอนนี้นะครับนักเรียนหมุนนะครับมันหมุนเร็วเกินไปนะครับมันก็จะเบียดฝั่งขวานะครับท้ายรถเนี่ยดูกระจกมองข้างปุ๊บมันเริ่มเบียดนะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการแก้เบียดครับ วิธีการถอยมาปุ๊บแล้วเบียดนะครับเราจะคืนล้อตรงก่อนอ่าถอยมาปุ๊บเนี่ยคืนล้อตรงฟืบอ่ะถอยมาปุ๊บถอยมาให้ท้ายเข้ามาในซองนะครับถอยมาถอยมาปุ๊บนะครับ ถ้ายังไม่คืนล้อตรงก็ต้องคืนล้อตรงก่อนนะนะครับคืนล้อตรงปุ๊บแล้วถอยเข้ามาในซองพอถอยเข้ามาในซองท้ายเนี่ยเข้ามาในซองเริ่มเริ่มเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็กลับไปหมุนขวาใหม่อีกนึงหมุนให้หมดเลยครับหมุนคืนกลับให้หมดครับหมุนไปทางฝั่งขวานะหมุนโค้งเข้ามาครับโค้งเข้ามาฟึบอ่าพอโค้งเข้ามา แล้วรอรถตั้งตรงครับเหมือนเดิมนะครับเข้า step เดิมรอรถตั้งตรงครับพอตรงปุ๊บหยุดรถอ่าคือรถตรงแล้วถอยมาตรงๆครับหยุดเมื่อกระจกมองข้างเท่ากันหรือถ้ามีกล้องมองหลังก็ดูว่าด้านหลังเนี่ยเข้าไปใกล้เส้นเข้าไปใกล้อ่าฟุตบาทอะไรหรือเปล่านะอ่าเรียบร้อยครับอันนี้คือจอดเทียบข้างนะครับเอ้ยไม่ใช่จอดเทียบข้างจอดเก้าสิบองศาสำหรับรถกระบะนะครับเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ อ่าในส่วนของการเดินหน้าออกจากซองนะครับใช้เทคนิคเดียวกับรถเก๋งเหมือนกันครับวิ่งตรงๆออกมาก่อนกระจกมองข้างเลยมาปุ๊บนะครับเลยมาประมาณคืบหนึ่งนะครับแล้วหมุนเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆตามองกระจกมองข้างนะครับว่าท้ายพ้นไหมถ้าท้ายพ้นปุ๊บกลับมามองด้านหน้าครับแล้วคืนล้อนะครับวิ่งตรงๆมาแบบนี้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม <laughs> ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยเด้อ